อนุทินลั่นต้องฉีดวัคซีนโควิดเข็มแรกให้ลุงตู่ยืนยันวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์มาถึงไทยสองยี่ห้อนายอนุทินยืนยันว่ามีการประเมินแล้วว่านายกรัฐมนตรีสามารถฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ได้และจะต้องเป็นเข็มแรกเพราะเป็นผู้นำประเทศซึ่งกรมควบคุมโรคมีวิธีการตรวจเช็คร่างกายตามหลักสากลไม่ได้เลือกปฏิบัติต่อใครเป็นพิเศษซึ่งนายกรัฐมนตรีจะได้ฉีดวัคซีนของแอสตราเซเนกาที่ไม่มีข้อจำกัดเรื่องอายุโดยจะเข้ามาจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โดสที่จะเข้ามาพร้อมกับวัคซีนล็อตแรกของซีโนแวคในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ นอกจากนี้นายอนุทินยังชี้แจงว่าหากนายกรัฐมนตรีได้ฉีดวัคซีนโควิดของแอสตราเซเนกาแล้วก็จะต้องเว้นประมาณ หก สัปดาห์จึงจะฉีดเข็มที่สองได้ซึ่งระหว่างนั้นก็ปฏิบัติงานได้ตามปกติแต่หากเป็นของซีโนแวคจะต้องเว้น สิบสี่ถึงยี่สิบแปด วันซึ่งรายละเอียดจะให้แพทย์เป็นผู้ชี้แจงตนเป็นเพียงผู้สนับสนุนให้เกิดความสำเร็จเท่านั้น